ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ในวันอังคารที่ 27 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็เหลือเวลาอีกแค่บ่กี่มื้อนะครับ เลขสิออกนะครับ ตอนนี้ แอดก็พยายามนะครับ แอดก็พยายามที่จะค้นหาเลขเด็ดนะครับ ก่อนที่จะได้เลขฝันน้องบีท นะครับ ก่อนที่ได้ปริศนาปู่ขาวที่มาเข้าฝันน้องบีทนะครับ แอดก็พยายามพาค้นหาเลขเด็ดอยู่บริเวณสางนะครับ ในสางนะ ซึ่งเมื่อกี้นี้แอดก็ไปเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับ อยู่ต้นกล้วยข้างสาง เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่เพิ่นก็ พากันเห็นเลขอยู่ปีกล้วยนะครับ อยู่ข้างสางนะครับ เลข 15 เห็นเลข 15 นะครับ เห็นชัดเจนก็พากันถืกกันไปหลายคนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ แอดก็สิพาไปเบิ่งนะครับ ว่าเลขหยังนะครับ ที่แอดเห็นในต้นกล้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ก่อนที่สิเบิ่งก็แอดก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ แล้วก็กดติดตามกดการแจ้งเตือนไว้นะครับ กดแชร์กันไปเป็นสะพานบุญแบ่งบุญกันไปหลายๆนะครับ เพื่อให้คนได้รู้จักปู่ขาวเฮานะครับ ก็เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าที่แอดเห็นเมื่อกี้นะครับ อยู่ต้นกล้วยนะครับ มันคือตัวใด นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังสางนะครับ ซึ่งต้นกล้วยก็อยู่ บริเวณข้างสางนะครับ บริเวณนี้ นะครับ ก็มีปีกกล้วย แต่ว่าเมื่อกี้นี่ แอดไปเห็นอยู่ต้นกล้วยเลยนะครับ เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งว่า ตัวใดนะครับ ว่าเห็นเลขหยัง ก็ลองเอาเป็นแนวทางนะครับ จะตรงกันกับ เลขที่เพิ่นถ่ายติดในสางนะครับ ที่เพิ่นถ่ายติดในสางว่า เพิ่นติดตัวใดที่ชัดเจนเมื่อกี้นะครับ ที่เพิ่นถ่ายติด 03 นะครับ ครับ แอดก็มาส่อง พยายามส่องหาในต้นกล้วย นะครับ แอดสิให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ จุดที่แอดเห็น ก็ เห็นเองขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็คือเห็นชัดเจนเลย นี่ครับ ก็เรียงกันลงมาสามตัว แต่บ่รู้ว่าตัวใด ครับ ก็จุดที่แอดเห็นก็ตรงกันกับที่เพิ่นนั่น ถ่ายติดในสางนั่นที่เปิดซูมเข้ามาแล้วเห็นชัดเจนเลยครับ งามๆ 03 นะครับ รู้สึกว่า 03 นี่ก็เริ่มจะ หาซื้อบ่ได้แล้วครับ เริ่มจะเต็ม นะครับ นี่ก็มี เห็นชัดเจนนะครับ จุดนี้ แล้วก็เมื่อกี้นี้แอดก็เห็นอยู่ อีกจุดหนึ่งเป็นเลขตัวเดียวกันเลยครับ ครับ ต้นกล้วยข้างสางกกอกนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็เห็นอยู่ปีกล้วยอยู่ใต้แท็งน้ำนะครับ ก็เห็น 15 ชัดเจนเลย นี่ครับ ชัดเจนมากครับ นี่ครับ จุดหนึ่งที่แอดเห็นกันแต่นั่นก็เป็นตัวน้อยๆ
สวัสดีครับคุณแม่ นี่ผมว่างครับเรียกทั้งงานราษฎร์งานหลวง
นะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเห็นชัดเจนเลยครับ
คิดยังไงวันนี้ว่างก็เลยมา
ลองแปลบ้างครับว่ามันเป็นตัวใดนะครับ ลองเบิ่งนะครับ แต่แอดก็มั่นใจว่าเลขงวดนี้นะครับงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะฮอดนี่ครับ คนเห็นหลายครับตัวนี้
นี่ก็อากาศดีแดดบ่ฮ้อนครับ
นะครับ ลองเอาเป็นแนวทางเบิ่งครับ นะฮะเป็นแนวทางเบิ่งก็เสี่ยงเบิ่งก่อนที่จะได้เลขน้องบีทนะครับ ก่อนที่ได้เห็นได้ปริศนาจากปู่ขาวจากน้องบีทนะครับเขาก็เขียนไว้ตัวนี้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวพ้อกันนะครับ EP ต่อไปถ้ามีอหย่างเด็ดๆแอดก็สิเฮ็ดคลิปเอาลงให้เบิ่งนะครับ เพื่อที่ได้ทันข่าวสารเหตุการณ์ล่วงหน้านะครับก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดการแจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันนะครับ EP ต่อไปนะครับ
ความพยายามของ